นายที่ชอบแบบสั่งโน่นสั่งนี่ ย้ำคิดย้ำทำสั่งตลอดเวลาเรายังทำงานไม่เสร็จเลยเจ้านายมาสั่งอีกแล้วย้ำอีกแล้ว
อยู่กับผู้บริหารที่เหมือนมีอาการทางจิต สั่งงานซ้ำๆซ้ำๆถามซ้ำๆถี่ๆซ้ำๆซ้ำๆรู้สึกว่าไม่มีเวลาให้เราแบบได้ทำเนื้องานนะคะ แล้วอย่างเงี้ยสิ่งที่เราต้องอยู่กับผู้บริหารที่เหมือนจะมีอาการทางจิตเวชอย่างเงี้ยเราต้องอยู่
อืม ก็เป็นคำถามที่พบในชีวิตจริงนะของคนที่ทำงานกับเจ้านายแบบเนี้ยเจ้านายที่ชอบแบบสั่งโน่นสั่งนี่ ย้ำคิดย้ำทำสั่งตลอดเวลาเรายังทำงานไม่เสร็จเลยเจ้านายมาสั่งอีกแล้วย้ำอีกแล้ว แบบนี้อาจจะไม่ใช่จิตเวชก็ได้นะครับคือเจ้านายเขามีนิสัยแบบนั้นนะครับ เราจะต้องประเด็นแรกก็คือต้องทำใจครับ ปล่อยไปท่านจะพูดหรือเจ้านายจะพูดอะไรก็ปล่อยไปเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปเราตั้งใจทำงานของเรา ให้ดีที่สุด